สวัสดีค่ะทุกคนพบกับติงลี่กับช่องติงลี่ Channel เหมือนเคยนะคะ วันนี้ก็จะมากันหลายคนหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ เราหยุดตรงกันเยอะก็เลยชวนกันไปเที่ยวกันแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ และก็กำลังเดินทางไปคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่ติดกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากในขณะนี้ค่ะ จะเป็นที่ไหนนั้นนะเดี๋ยวมาเดินทางไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าเรากำลังจะถึงที่แล้วล่ะค่ะทุกคน คาเฟ่เขาก็จะอยู่ในหุบเขาด้านในนู้นนะคะ ทุกคนไม่ได้อยู่ติดถนนแต่อย่างใดนะคะ เห็นป้ายแล้วใช่ไหมเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยจ้า ไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะ ทุกคนคือว่า เพื่อนๆจะสามารถจอดรถด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เดินเท้าเข้าไปนะคะ แต่ว่าก็จะไกลหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วดูแดดนะคะ แดดประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นวันธรรมดานะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องสถานที่จอดรถนะคะ เพราะว่าข้างในน่าจะเพียงพอนะคะ แต่เนื่องจากเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ในวันนี้ที่เรามานะคะ ที่จอดรถด้านในไม่พอแน่นอนนะคะ ทุกคนแต่ชีวิตเรานะคะก็ต้องอยู่กับการเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นติงลี่ก็จะขับรถเข้าไปค่ะ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยวนรถออกมากันอีกรอบนึงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าในรถติงลี่มีแม่ด้วยค่ะไม่อยากให้ท่านเดินไกลเนาะเพราะฉะนั้นเราจะลองเสี่ยงเข้าไปกันดูค่ะ
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ที่กำลังเป็นที่ยอดฮิตของจังหวัดนครนายกเลยก็ว่าได้นะคะ ในตอนนี้ก็กระแสมาแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้ติงลี่ก็เลยพาเพื่อนๆมาทานเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ แล้วก็มาเก็บวิวบรรยากาศสวยๆที่ภูตะลึงคาเฟ่แห่งนี้ค่ะ
และหลังจากที่เรารอที่จอดรถเป็นเวลาเกือบ10 นาทีนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้รถคันที่เขามาก่อนหน้าเราเนี่ยออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าที่จอดรถเต็มจริงๆนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปที่ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ ทุกคน ไปดูบรรยากาศด้านบนกันซิว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นี่คนจะเยอะแค่ไหนนะคะ ทุกคนแล้ววิวข้างบนอ่ะจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามติงลี่ขึ้นมาดูข้างบนกันเลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะทุกคน ภูตะลึงคาเฟ่ที่นครนายกแห่งนี้ค่ะ คาเฟ่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นะคะ เรียกได้ว่าใครที่มาจังหวัดนครนายกแล้วไม่ได้มาที่ภูตะลึงคาเฟ่แห่งนี้ ก็มาไม่ถึงนครนายกนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะบ่าย 2 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน แดดกำลังจ้าบรรยากาศกำลังดีเลยทีเดียวนะคะ กว้างขวางค่ะภูตะลึงคาเฟ่ ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของพนักงานเขาหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันดีกว่า
มานะหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวแม่โอ๋มารับเลย
เรียกได้ว่าทีมงานเราก็ เมาแดดกันสุดยอดแล้วนะคะโอ้โห วันนี้ก็ค่อนข้างคนเยอะนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นวัน หยุดนะคะ คนเยอะมาก
เรียกได้ว่าฮอตฮิตจริงๆด้วยนะคะ เพราะดูท่าแล้วน่าจะหาโต๊ะว่างยากค่ะทุกคน ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ เขาจะเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะคะ เขาจะอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกนะคะทุกคน ใครที่อยากมานั่งแบบชิลๆง่ายๆนี่ก็สามารถจองโต๊ะได้ที่เพจที่ Facebook นะคะทุกคน แล้วก็จะมีเบอร์โทรด้วยนะคะ เดี๋ยวติงลี่จะขึ้นเบอร์แล้วก็ขึ้นเพจไว้ให้ที่หน้าจอนะคะใครที่อยากมาแล้วได้ที่นั่งเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ก็ทักเพจจองโต๊ะหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้นะคะ โต๊ะเต็มทั้งด้านนอกด้านในเลยค่ะทุกคน รอนานเลย
ได้นั่งตรงนี้ โอเค
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะทุกคนและก็ไม่รู้ว่าจะได้ทานอาหารตอนไหนค่ะ ก็คงอีกนานนะคะ เขาบอกว่าน่าจะสักพักนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปเซลฟี่กันก่อนค่ะ
คนเยอะไม่ไหวค่ะทุกคน โอ้โห เกือบไม่มีที่นั่งนะคะ เมื่อกี้ก็ยังโชคดีที่พอมีที่เหลือนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็บ่ายสองนะคะบ่าย 2 โมงเย็นนะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะทุกคน แล้วที่ภูตะลึงคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็รังร้อนแรงเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากๆระหว่างที่รอเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าเราต้องรอเครื่องดื่มนานอยู่แล้วเนาะคนเยอะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนขึ้นไปตรงด้านนู้นไปดูบรรยากาศด้านบนซิว่าจะวิวสวยแค่ไหน แต่ว่าคือตรงนี้ก็คือสวยมากแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูแบบ 360 องศานะคะ รอบตัวเรานะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆก็จะมีหมอกตามภูเขาขึ้นมานะคะ ก็จะสวยกว่านี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็แดดดีค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันตรงนี้ ไปกันค่ะ ต้องลุยเดี่ยวขึ้นข้างบนแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆเราต้องนั่งอยู่ในห้องแอร์ไม่ไหวจะแดดแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ประตูทางขึ้นน่ารัก
หนูขึ้นไปเหรอ เอาขึ้นนี่ขึ้นไปแม่เรานี่ไม่ได้ถ่าย
เป็นคล้ายๆสกายวอล์กนะคะทุกคน พื้นตรงนี้ จะแอบจะเสียวนิดนึง โห ที่จอดรถก็ ต้องรอคนออกนะคะ เพราะว่า เกือบจะไม่พอค่ะ คนค่อนข้างเยอะ เหมือนเป็นสกายวอล์กนะคะเนี่ย เป็นแบบตะข่ายนะคะ โอ้ตัวนี้ก็วิวสวยนะคะ มีหนองน้ำล้อมรอบนะคะ ที่ภูตะลึง อุ้ยตรงไว้มอไซค์น่ารักมากทุกคนมีหลังคาด้วย ที่จอดมอไซค์ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปต่อ ตะลึงคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ที่ติงลี่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้ากระบองเพชรนะคะ หรือว่าน้องแคคตัสของเราที่อยู่บริเวณด้านหน้านะคะ นี่ก็จะมีเรียงรายอยู่แบบนี้เลยค่ะน่ารักมาก ตอนนี้เราก็ยังรออาหารอยู่นะคะ ได้ยินข่าวว่าถ้าจะสั่งอาหารก็ต้องรอ2 ชั่วโมง โอ้โห เราถ่ายรูปจนเต็มๆนะคะ ทุกคนไม่รู้จะได้กินอาหารหรือเปล่า แต่วิวก็สวยค่ะ ถ่ายรูปไม่เบื่อเลยนะคะ เสียอย่างเดียวเพื่อนๆไม่มาถ่ายด้วย เพราะว่าเขา ร้อนแดดกันเนาะ เขาเหนื่อยเขาอยู่ในห้องแอร์กัน อ่ะ เราเดินเข้าไปดูกันดีก่อนดีกว่าว่าอาหารเราได้หรือยังนะ เพราะว่าเราก็รออาหารมาสักพักแล้วนะคะ น่าจะได้แล้วมั้ง ไปดูซิโต๊ะเราได้หรือยัง แต่พอเข้ามาข้างในแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะทุกคน ไปดูซิโต๊ะเราได้หรือยัง โอ้ได้แล้ว ไม่ได้อาหารแล้วหรอ ไหนไม่มีเครื่องดื่มเลย โอ้
โอ้เรียกได้ว่าฮอตจริงๆนะคะทุกคนหลังจากที่เราทานอาหารไปจนหมดแล้วนะคะ เครื่องดื่มก็เพิ่งจะตามมาทีหลังเนาะเอาเป็นว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดนครนายกนะคะก็อย่าลืมแวะมาดูความสวยงาม และก็ความอลังการบนเนื้อที่กว่า 26 ไร่ที่ภูตะลึงคาเฟ่แห่งนี้กันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ติงลี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วนะคะ ก็ขอตัวกลับก่อนนะคะภูตะลึงคาเฟ่นะคะ ทุกคนนครนายกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เก่งเดี๋ยวอะสู้แดดนะ